สวัสดีครับผม ก้องบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัด ขอนแก่นนะครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบหก กรกฎาคมกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนะครับ และ ชาวบ้านนะครับที่ยังบ่รู้ตัวนะครับว่า มีกลุ่มนะครับ คนในหมู่บ้านนะครับ เอาเครื่องมือของทางข้าราชการเนี่ยออกมาใช้ทำลายชีวิตนะครับกลุ่มที่เขาเรียก กลุ่ม V2K มาคอนโทรลนะครับ มันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมันสร้างบทบาทบทละคร นะครับ ไอ้กลุ่มคนร้ายภัยที่เขาเรียกว่าภัยเงียบอีกอย่างอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้เครื่องมือของทางข้าราชการนะครับเอาออกมาทำลาย ชาวบ้านนะครับเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ หมู่นี้เป็นคนในหมู่บ้านคนมีหน้านะครับ เป็นหาผลประโยชน์เอาผลประโยชน์นะครับสร้างเรือนสร้างซานซื้อรถซื้อลาทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ นะครับ กับมีข้าราชการหนุนหลังนะครับลอยออกมาทำลายดัดแปลงนะครับ สร้างพิษสร้างภัยนะครับหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านที่มันตั้ง ขีดคำว่า มันมันบ่ว่าสิเฮ็ดให้เป็นให้ตาย เจ็บไข้ได้ป่วย ปวดเมื่อยร่างกายพ่อแม่ทะเลาะกันบ่มีจิตบ่มีใจ นะครับ ชีวิตจิตใจพ่อแม่ยังบ่ได้ใช้เลยบอกพ่อบอกแม่ก็บ่ได้นะครับ ควบคุมจิตใจทำลายจิตใจทั้งหมดหลายครอบครัวหลายชีวิตแล้วครับที่เสียจากกลุ่มนี้ นะครับ ก็ขอวอนนะครับ พลตำรวจโทยรรยง เวชโอสถนะครับผบช.ภาคสี่นะครับพลตำรวจ ตรีนพเก้า โสมนัสผู้บังคับการจังหวัดขอนแก่น พลตำรวจตรีลายเพชร ศรีสังข์รองผบช.ภาคสี่ พันตำรวจเอกโผนชัย ครองยุทธรองผบ รองผบก.ภาค จังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกปรีชา เก่งสาริกิจผู้กำกับการสภ.ขอนแก่น พันตำรวจเอกพรศักดิ์ งามดีผู้กำกับการสภ.น้ำพองนะครับ อยากเอาความจริงไปให้นะครับสิ่งที่บันทึกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีข้าราชการบ่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนะครับ ที่คอยอยู่เบื้องหลังฆ่าชีวิตทำลายชาวบ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นยาเสพติด ทุกสิ่งมีครบหมด เฮ็ดให้ เหมือนคนเป็นบ้าเหมือนจิตเวชนะครับเป็นเหมือนผู้ป่วยจิตเวช พวกหูแว่วนะครับ มันพวกคนร้ายมันก็ใช้คลื่นดัดแปลงคลื่นรังสองรังสีคลื่นความถี่ต่ำนะครับ ที่กลุ่มประเทศไทยเขาต่อต้านกัน นะครับ ขอความ เป็นธรรมนะครับ เพราะถ้าชาวบ้านบ่มีความเป็นส่วนตัวโดนละเมิดแบบบ่รู้ตัวเลยครับ โดนขายชีวิตนะครับ พวกมันหากินขายชีวิตชาวบ้านกินหลายครอบครัว สร้างพิษสร้างภัยให้หมู่บ้านอื่นอีกนะครับ คนในกลุ่มบ้านหนองแวงนะครับ ไผล่ะครับ เตี้ยชลธิชา ศรีเชียงสา ซุมผีปอบ หรือว่าสำนักสงฆ์พระโบ้ ลวงนะครับ พวกนี้ลวงความเชื่อคน ผีโป่งผีปอบแม่นเบิดอิหยังอะ ทำลายชีวิตครอบครัวเขานะครับ บ่ว่าสิเป็นยายดายายจันนะครับ ที่มันรู้เห็นมีส่วนนะครับ ที่เผาบ้านทิดแจ๊คหลายครอบครัวแล้วบ่เลี่ยงนะครับ คุมเทิงหมู่สิบเจ็ดกับหมู่สี่นะครับ มันกินหลายคนหลายชีวิตแล้ว ละเมิดสิทธิ์ขายชีวิตชาวบ้าน เล่นกันเป็นกลุ่มเป็นเครือญาติ มันยังมาอ้างว่าเป็น มันเห็นคนตายน่ะเป็นผลประโยชน์ คนบ่แม่นปูบ่แม่นปลานะครับ แถมยังมีหน้าหมิ่นแม้กระทั่งเบื้องสูง รอเอาหลักฐานนะครับ ถ้าผู้ใดพ่อแม่ผมพาแจ้งได้แจ้งความได้ก็รอเอาหลักฐาน เพราะว่ามันยังขู่วางยาพิษใส่น้ำใส่แนวกิน อุบัติเหตุ ทะเลาะเบาะแว้งกัน พิษภัยทำให้เราเป็นพิษเป็นภัย ลวงไทบ้าน ฆ่าไทบ้าน ยัดอารมณ์จิตใจให้ชีวิตจิตใจไทบ้านบางคนบ่ได้ใช้ เพราะว่าโดนแบบบ่รู้ตัวนะครับ ครอบครัวฉิบหายแตกแยก ติดยาบงยาบ้า ยาเสพติด จัดฉากกัน สร้างละครเสียง แต่งเรื่องขึ้น จนผมได้มาอยู่หม้องนี้นะครับ เด้อครับ เด้อครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ มันนั่นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นอุบัติเหตุบ่ว่าสิอิหยัง เพราะว่าเขามีเส้นสายทางข้าราชการนะครับ นี่ผมอยากไปแจ้งฮอดศาลโลกพู้นนะครับ ที่โทษกฎหมายมันประเทศไทยมันก็ว่าเป็นกบฏนะครับ ผู้ร้าย เป็นกบฏมีโทษประหารชีวิตหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท หรือยี่สิบล้านบาทที่ตัวดัดแปลงคลื่นนะนะครับ ไอ้คนที่ดัดแปลงคลื่นนี่ กสทช.ผมอยากไปแจ้งให้มาตรวจเลย ตำรวจก็จับเอาคนร้ายไปมีหน่วยงานอยู่ บ่ว่าสิเป็นไอ้อิหยังอั่น ซุมมันอิหยังก็เขาเรียก หลายหลายอย่างไอ้ทางความมั่นคงนี่นะครับ เพราะว่ามันก่อกลุ่มกันนะครับ หลายชีวิตหลายครอบครัว สร้างพิษภัยให้หมู่บ้านอื่นหลายหลายหมู่บ้าน ซุมไฟไหม้นะครับ บ้านหนองแวง บ้านโนนแดง บ้านก็โดน จากกลุ่มบ้านหนองแวงหมู่นี้นะครับ เพราะมันวางจุดวางเขี้ยของมันไปแล้วนะครับ กำลังขยายเผยแพร่สิ่งที่มันเฮ็ดฆ่าแบบ บ่มีพี่มีน้องนะครับ นี่ฟังเสียงโลดเสียงดนตรีตึมๆเว้าอึบๆอับๆอยู่หั้นนะครับ อยู่น้ำพองนี่ สภ.น้ำพองนี่ อยู่นี่นะครับ รถสี่แยกไฟแดงนะครับ ฝากไว้นำฝากแชร์แหน่เด้อครับเด้อ แชร์ได้มันคนตายหลายแล้ว คนเป็นบ้าหลาย ติดคุกติดตาราง มันสิให้เข้าคุกถ้าเบิ่งเด้อ ตายห่าตายโหงก็จากอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีหลักฐาน และเส้นสายทางราชการรอตรวจ รอเอาความจริงแล้วทางกลุ่มเดี๋ยวผมจะขอร้องทางกลุ่มนะครับ ที่ต่อต้านนะครับ ประเทศไทย เพราะว่าภาคอีสานนี่ขอนแก่นนี่โดนเยอะแล้ว จากหมู่นี้บ้านหนองแวงนะครับ กลุ่มในบ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีเส้นสายข้าราชการนะครับ กับคนมีหน้ามีสี ใช้ฆ่าไทบ้าน หาผลประโยชน์หากินจากหมู่นี้ ไทบ้านบ่ได้ใช้ชีวิตจิตใจบ่รู้ว่าสิเกิดมาเฮ็ดหยังนะครับ พ่อแม่ล้มหายตายจากบ่ได้ คนตายก็บ่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะ ญาติพี่น้องเบิดเบิดนะครับ ต้องล้มจมตายบ่ดีนะครับ ตายห่าตายโหงกัน โรคภัยไข้เจ็บมาทุกอย่างแล้ว ชิบหายวายวอดนะครับ ขู่กันทุกมื้อ เดี๋ยวก็ว่าถูกปืนผู้นั้นถูกปืนผู้นี้ ไปเบิ่งเรือนผมนะครับ ที่ผมลงในวิดีโอนะครับ มันยิงฮอดเรือนผมแล้วนะครับ พ่อแม่ผมบ่กล้าไปแจ้งความนะครับ จากมื้อนี้นะครับ อีดาบักเคนน้อย ยายจันนี่มันรู้ดี อีเตี้ยชลธิชานี่ฆ่าฮอดปู่ ทิดแจ๊คเรือนตรงข้ามกันก็ไฟไหม้ ติดคุกฟรี หัวแต่ออกมาได้บ่พออาทิตย์ ถึงอาทิตย์หนึ่งแล้ว แกยังบ่รู้ตัวนะครับ ผมว่าสิพาคันเป็นเรื่องได้ผมสิเอาไปแจ้งเบอร์โทรนักข่าวก็ได้ ผมอยากแจ้งลงความกัน บ่ว่าสิเป็นนอนไหลตาย มันกล่อมประสาท ใช้จิตวิทยาลวงให้เราหลาย แล้วก็แทรกซ้อนลมหายใจนะครับ เฮ็ดให้เมื่อยทำงานบ่ได้ ผิดกันกับคนรอบข้าง เอ้ย เพื่อนร่วมงานนะครับ ฝากแชร์ให้เด้อครับ พิษภัยนี้มันออกจากกลุ่มบ้านหนองแวง ฝากเตือนฝากแชร์นะครับ ระวังคนบ้านหนองแวงครับ อย่าได้ไปสร้างสิ่งดีดีไว้ในบ้านหนองแวง มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน มีญาติพี่น้องก็บอกไว้ว่าอย่ามาเอาลูกเอาเขยอยู่บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้กลับไปคือ ความชิบหายนะครับ อะไรที่สร้างดีๆไว้ คุณไม่ได้หรอกนะครับ ฟังโลดบ่ว่าสิเป็นอีจีน บักรุดเด้อครับ นางเวิร์ก ผู้ใหญ่เบี้ยว ที่ออกมาจากเรือนจำได้หลายปีแล้ว โดนพร้อมพร้อมกัน ผมโดนนะครับ มันเล่นต่อกันเลย บักเจ็บติครับ บักเจ็บบ่ครับ เจ็บลูกเตี้ยชลธิชา ศรีเชียงสาบ่ครับ กับคนมีหน้านะครับ ซุมข้าราชการครูบ่รึผู้ใดนะครับ เล่นคนมีหน้านี่มันเอากันนะครับ ทำร้ายชีวิตผู้อื่น หมู่สี่กับหมู่สิบเจ็ด หลายคนยายเขียวเข็มหมู่นี้ บักสอบบักแซกฮึบ มีฮอดยาบ้าขายฮอดยานะครับซุมหนึ่ง มีครบทุกอย่างเลยครับ ฝากแชร์เตือนภัยนะครับ คันนั่นได้ก็ช่วยเหลือนะครับ กับฝากถึงกสทช.ขอนแก่นนะครับ ให้ลงมาตรวจหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนนะครับ ช่วยเหลือไทบ้านนะครับ มันจัดฉากละครแล้วก็ตัวละครลวงของมันนะครับ พิษภัยเกิดจากพวกมันนะครับ บ้านหนองแวงนะครับ หลายตำบลหลายหมู่บ้านโดนบ้านหนองแวงทำร้ายนะครับ ฝากแชร์หน่อยเด้อครับ